อั้ม พัชราภาประกาศชัดถึงช่องเจ็ด หลังจงรักภักดีอยู่มานาน ยี่สิบห้า ปี ดาวค้างฟ้าอย่างซุปตาตัวแม่อั้ม พัชราภา ไชยเชื้อโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายทศวรรษแล้วล่ะค่ะ แต่กระแสความฮอตนั้นยังไม่มีแผ่วจริงๆ ยังเป็นที่รักและผู้หลักผู้ใหญ่รวมไปถึงเพื่อนร่วมงานและเหล่าแฟนคลับอยู่เสมอเลยล่ะค่ะ และแน่นอนค่ะว่ายุคสมัยเปลี่ยนดาราหลายคนเนี่ยต่างโบยบินผันตัวเป็นอิสระ โดยรับงานทุกช่องทุกค่าย แต่สาวอั้มนั้นก็ยังคงยืนหนึ่งอยู่กับช่องเจ็ด ไม่ไปไหน และล่าสุดนั้นเธอก็ได้โพสต์ภาพคู่กับเพื่อนซี้ ยุ้ย เพื่อนที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับอั้มและช่องเจ็ดมาตลอด ยี่สิบห้า ปี พร้อมข้อความระบุว่า ยินดีกับป้านะคะ อยู่ช่องเจ็ดมายาว ยี่สิบห้า ปีแล้ว อยู่ไปนานๆเลยนะ อย่าเพิ่งโดนไล่ออกนะ ขอช่องเจ็ดโปรดพิจารณาให้โบนัสป้าและอั้มที่อยู่มายาวนานขนาดนี้ค่ะ สำหรับอั้ม พัชราภาเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เริ่มต้นจากการประกวด Miss Hack หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และคว้ารางวัลชนะเลิศ และเป็นสาวแฮกคนแรก อั้มนั้นได้เรียน acting กับต้อยชาติชายแก้วสว่าง และต่อมาก็พบกับแก้วพรีเมียร์ที่ได้แนะนำให้อั้มนั้นเป็นนักแสดงช่องเจ็ด โดยการนัดทางช่องให้เพื่อนำอั้มไปลงเทป และส่งไปให้คุณแดงสุรางค์เปรมปรีดูเพื่อพิจารณา นั่นทำให้อั้มได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด จวบจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ ซึ่งเธอนั้นก็มีผลงานชิ้นแรกคือแสดงมิวสิกวิดีโอ ไม่ใช่คนในฝันของต้นอาภากร และละครมณีเนื้อแท้คู่กับหนุ่มคงกระพันออกอากาศทางช่องเจ็ด เรียกว่าเป็นซุปตายืนหนึ่งของวงการบันเทิงไทยอีกคนเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ